จัดชุดเต็มๆให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะครับ ว่าชอบในทางของน้องไก่นะครับ จัดไปแน่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับให้น้องไก่ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อ นะครับรับข้อมูลใหม่ๆนะครับ ในทางดีๆจากช่องน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สามตัวบนนะครับน้องไก่จัดให้นะครับมีเลขนะครับศูนย์ร้อยยี่สิบแปด ศูนย์ร้อย ยี่สิบเก้า ส่วนในทางชุดแน่นๆนะครับศูนย์ร้อย แปดสิบสอง แปดร้อยยี่สิบ กับแปดร้อย ศูนย์สองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชุดแน่นๆนะครับว่าชอบก็จัดไปแน่นๆนะครับ ส่วนในทางเลขสองตัวล่างนะครับน้องไก่จัดให้นะครับมีเลข แปดสอง แปดสี่แปดแปด ขอโทษครับ แปดหก แปดเจ็ดกับแปดสิบเก้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จุดแน่ๆนะครับน้องไก่จัดให้นะครับแปดสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเลยครับมาเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง ยังไม่มีแนวทางนะครับ ก็เอาในทางน้องไก่ ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ว่าชอบในทางน้องน้องไก่นะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะครับในทางดีๆนะครับจากช่อง น้องไก่ป่านะครับกับช่อง Channel นะครับ YouTube นะครับ น้องไก่ป่านะครับ แอด วัน วาย ที นะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ อันนี้นะครับเป็นในทางชุดเต็มๆนะครับของน้องไก่นะครับ ว่าชอบในทางชุดเต็มๆนี่นะครับ ก็จัดไปแน่ๆนะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับในทางของน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามานะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ว่าชอบในทางของน้องไก่นะครับ น้องไก่จัดให้นะครับมี ห้าในทางนะครับ จุดสองตัวก็เหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ